นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ก็เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนเก้า วันที่สิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะนำพระสูตร ชื่อว่าเสลาสูตร มาแสดงให้กับเราท่านทั้งหลายได้ฟัง ซึ่งพระสูตรสูตรนี้ เป็นคำพูดของพระอรหันต์ขีณาสพ แล้วก็เป็นภิกษุณีด้วย ภิกษุณีก็คือพระผู้หญิงนั่นแหละวันนี้ก็หมดไปแล้ว เกี่ยวกับเรื่องของภิกษุณีก็เหลือแต่ภิกษุ แล้วก็ สามเณรสามเณรหากว่าพูดถึงในบริษัทสี่ ก็อยู่ในกลุ่มของภิกษุนั่นแหละอุบาสก ภิกษุภิกษุณีอุบาสกแล้วก็อุบาสิกาอันนี้ก็เหลือสามบริษัท ก็ค่อยๆหายอยู่นะ ทีละบริษัท นะต่อไปก็ภิกษุบริษัท สุดท้ายก็ใครอุบาสกอุบาสิกาบริษัทก็หมดไปเพราะว่าคนที่ มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย ถ้าเป็นผู้ชายก็เรียกว่าอุบาสกถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าอุบาสิกา บางคนบอกว่าอุบาสกคือใครอุบาสกก็คือผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชายทุกคนจะเป็นอุบาสกแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิง ทุกคนจะเป็นอุบาสิกานะ มีความหมายอยู่ อันนี้ก็เหลืออยู่สามบริษัท เราเรามาฟังคำพูดของพระอรหันต์ดูเวลาที่ท่านพูดธรรมะ ถ้าว่าเราพิจารณาด้วยปัญญาเราก็จะเห็นจริงอย่างที่ ท่านได้กล่าวเอาไว้แม้จะเป็นการพูดตามโวหารของชาวโลก ในส่วนของพระสูตรเพราะว่าพระสูตรเวลาที่ท่านกล่าวธรรมท่านก็ยกในส่วนของ บุคคลเป็นที่ตั้งแต่ถ้าว่าโดยปรมัตถ์แล้วเนี่ย บุคคลหรือว่าสัตว์ไม่ได้มีอยู่จริงโดยสภาวะ ก็มีพวกจิตนะธรรมชาติที่รู้อารมณ์แล้วก็ธรรมที่ ประกอบกับจิตก็คือเจตสิกนะที่เกิดร่วมที่ทำให้ลักษณะของจิตใจ ในคราวที่รับอารมณ์เนี่ยมันมีความ แตกต่างกัน แต่ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าเป็นอันเดียวกันตรงที่ว่ามันมีลักษณะที่รู้อารมณ์เหมือนกันเอาตรงนี้เขาก็เลยเข้าใจว่าจิตเนี่ย เที่ยง ยั่งยืนแต่จริงแล้วมันไม่เที่ยงหรอกใช่ไหมเพราะสิ่งที่มันรู้ก็ไม่เที่ยง คืออารมณ์ที่ จิตเข้าไปรับรู้เนี่ยก็มีความแปรปรวน เว้นพระนิพพานอย่างเดียวที่เหลือก็มีความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด แม้ตัวจิตเองแม้ตัวเจตสิกเองก็ไม่เที่ยงเหมือนกัน ตลอดจนถึงรูป รูปขันธ์เนี่ยที่ได้ชื่อว่า เสื่อมสลายไปเพราะปัจจัยที่เป็นข้าศึกรูปปฏิติ รูปัง รูปมีลักษณะที่ เสื่อมสลายไปเพราะปัจจัยที่เป็นข้าศึกนี่ก็จะปรากฏเห็นได้ชัด เกี่ยวของรูป ฉะนั้นทั้งรูปธรรมนามธรรมที่ประชุมกันอยู่ก็มีลักษณะที่แปรปรวนอยู่ ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหน พอขึ้นชื่อว่าสัจจะเป็นของจริงแล้วมันก็ต้องไม่จำกัดเกี่ยวเรื่องของกาลเวลาเข้าไปเกี่ยวข้อง ในของจริงมันเป็นในลักษณะแบบนี้ใครจะรู้เขาตรงต่อความเป็นจริงอย่างเช่นพระอรหันต์ รู้ตรงต่อความเป็นจริงนะ ก็ไม่ก็ไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงความจริงเหล่านี้ได้ อริยบุคคลทั้งหลายตั้งแต่พระโสดาบันนั่นแหละ ท่านก็เข้าใจสิ่งเหล่านี้ตามสภาพที่เขามีเขาเป็นอยู่แต่ท่านก็ไม่สามารถจะไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาได้ เป็นเรื่องธรรมดาของสัจธรรมเป็นอย่างนี้นะ แม้แต่พระพุทธเจ้าของเราก็ใช้คำว่าตรัสรู้เหมือนกันนะเพราะธรรมะเหล่านี้ ไม่มีใครสร้างขึ้นมีแต่เหตุปัจจัยเท่านั้นที่สร้างขึ้นมาหมดเหตุหมดปัจจัยก็ ดับไปเสื่อมไปสิ้นไป แต่พระองค์เมื่อรู้แล้วก็นำมาบอกให้สัตว์ทั้งหลายผู้ไม่รู้ไม่เข้าใจได้เกิดความรู้ ความเข้าใจให้ตรงต่อความ เป็นจริง นะ เรื่องนี้เกิดขึ้นใน เมืองสาวัตถีนะ ครั้งนั้นเป็นเวลาเช้า เสลาภิกษุณีนุ่งห่มแล้วก็ถือบาตรและจีวรเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถี เที่ยวบิณฑบาตไปในกรุงสาวัตถีแล้วเวลาปัจฉาภัตปัจฉาภัตคืออะไร ปัจฉาภัต หลังจากการทำภัตกิจคือคือหลังฉันเนี่ย เขาเวลาเขาพูดสำนวนบาลีโยมบางทีเขาไม่ได้แปลออกมาเป็นภาษาไทย แม้แต่คำว่าสุมณมาลาการนะ ที่พิมพ์ไปในข้อความโพสต์ไปก็ไม่มีใครรู้เรื่องว่าสุมณมาลาการคือใคร ก็คือคนทำดอกไม้ช่างดอกไม้ ช่างดอกไม้ที่เขาร้อยดอกไม้เนี่ย นี่เขาเรียกว่าสุมนะ หรือว่านายมาลาการนะมาลาการช่างก็ทำดอกไม้ นี่เวลาปัจฉาภัตก็ หลังจาก ฉันแล้วนั่นแหละ ก็กลับจากบิณฑบาตแล้วก็เข้าไปยังป่าอันธวันเพื่อพักกลางวัน ป่าอันธวันแปลว่าป่าของคนบอดนะ อันนี้ก็มีที่ไปที่มาคือมี โยมนะท่านหนึ่งเป็นพระอนาคามีชื่อว่ายโสธละ ซึ่งมีความศรัทธาเลื่อมใสในพระศาสนาอย่างมาก แกก็เลยไปเรี่ยรายทรัพย์นะเพื่อจะมาสร้างเจดีย์ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆนะนะ ทีนี้เมื่อได้ทรัพย์สมบัติมาแล้ว เป็นแก้วแหวนเงินทองที่เขาบริจาคมาก็นำมาเพื่อที่จะ มาสร้างเจดีย์ เมื่อเดินผ่านป่า แห่งหนึ่งมาเนี่ยก็มีพวกโจรซุ่มอยู่แล้วก็ ปล้นทรัพย์สมบัติเหล่านั้น หลังจากมีการปล้นเสร็จสรรพเรียบร้อยโจรเหล่านั้นก็ตาบอดนะตาบอดทั้งหมดเลยนะ ป่านั้นก็เลยชื่อว่าป่าอันทะอันทวัน วนะก็แปลว่าป่าอันทะก็คือบอดป่าของคนบอดได้ชื่ออย่างนี้อาศัยชื่ออย่างนี้เป็นป่าที่ มีความเงียบ สงัดลื่นลม ครั้นถึงป่าอันทวันแล้วก็จึงนั่งพักกลางวันที่โคนไม้ต้นหนึ่ง ลำดับนั้นมารผู้มีบาปใคร่จะให้เสลาภิกษุณีได้บังเกิดความกลัว ความหวาดเสียวขนพองสยองก้าวและใคร่จะให้เคลื่อนจากสมาธิ จึงเข้าไปหาเสลาภิกษุณีถึงที่พัก ครั้นแล้วก็ได้กล่าวกับเสลาภิกษุณีด้วยคาถาว่ารูปนี้ใครสร้าง ผู้สร้างรูปอยู่ที่ไหน รูปบังเกิดในที่ไหนรูปดับไปใน ที่ไหนอันนี้เป็นคำ ของมารนะเป็นการตั้งปัญหาถาม จริงๆก็ไม่ได้ต้องการความรู้อะไรหรอกมารเพียงที่จะมา ก่อควรเฉยๆหรอก นะตั้งคำถามขึ้นมา ลำดับนั้นเสลาภิกษุณีได้มีความคิดว่า นี้ใครหนอกล่าวคาถาจะเป็นมนุษย์หรือว่าอมนุษย์ ในทันใดนั้นเสลาภิกษุณีได้มีความดำริว่านี่คือมารผู้มีบาปหลังจากคิดแล้วก็สามารถจะรู้ได้ทันทีว่า ใครมากล่าวแบบเนี้ย ใครจะให้เราบังเกิดความกลัวความหวาดเสียวขนพองสยองก้าว และใครจะให้เราเคลื่อนจากสมาธิจึงกล่าวคาถานี้ เสลาภิกษุณีทราบว่านี้คือมารผู้มีบาปจึงได้กล่าวกับมารผู้มีบาปด้วยคาถาว่า เป็นการกล่าวตอบนะ รูปนี้ไม่มีใครสร้าง อัตภาพนี้ไม่มีใครก่อรูปเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุ ดับไปก็เพราะเหตุดับ จริงๆมันเป็นอย่างนั้นนะรูปเนี่ยเกิดขึ้นอาศัยเหตุ ถ้าว่าพูดถึงสมุฏฐานของรูปก็มีกรรมจิตอุตุแล้วก็อาหาร กรรมก็เป็นส่วนหนึ่งของรูป ก็คือโครงสร้างอย่างเช่นอัตภาพร่างกายของเราที่มันมีลักษณะที่ แตกต่างกันไม่เสมอเหมือนกันเนี่ย มันมี กรรมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็คือตัวกรรมมัชรูปนั่นแหละเป็นตัวแปรสภาพ โครงสร้างของสัตว์ให้มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันเห็นว่าบางคนก็ ตาไม่สมัครสมานสามัคคีกัน มือก็ไม่เป็นมือเท้าไม่เป็นเท้า เห็นไหม มันก็มีเยอะแยะที่ไม่เหมือนกัน นะไอ้เบื้องหลัง ที่ทำให้โครงสร้างของรูปเป็นอย่างนั้นก็คือตัวกรรมนี่แหละมันเป็นตัวจัดสรรให้ทั้งผิวพรรณวรรณะสวดทรงหน้าตาอะไรต่างๆมันมีความ สัมพันธ์กับ ตัวอดีตเหตุทั้งหมด อันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะ ตัวกรรม เป็นหนึ่งในเหตุปัจจัยที่ สร้างรูปนอกจากนั้นก็คือตัวจิตด้วยเพราะรูปบางอย่างมันเกิดจากจิต ที่ทำให้ รูปมันมีความไม่เสมอเหมือนกัน อย่างเช่นเวลาที่โกรธใช่ไหม ตัวจิตสภาพของรูปมันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเวลาเศร้าโศกเสียใจมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเวลาดีใจ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเวลาที่จิตใจเป็นกุศลโสมนัสรูปมันก็เป็นอีกอีกอย่างหนึ่ง นี่ก็เรียกว่าจิตตชรูป จิตเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้รูป บางอย่างเนี่ยเกิดขึ้น กระทั่งการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวกาย การเปล่งวาจาเนี่ยก็อาศัยจิตเป็นตัวทำแต่แม้ลิ้นกระดกไปอย่างนี้พูดภาษานี้อย่างนั้นมือขยับไปอย่างนี้เท้าขยับไปอย่างนี้ เนี่ย ตัวจิตเป็นตัว ชักใยอยู่เบื้องหลังถ้ามีจิตชักใยนะ ทำอะไรไม่ได้เลย คนที่ตายไปแล้วไม่มีจิตเป็นตัว ชักใยอยู่เบื้องหลัง ก็เลยไม่สามารถจะทำอะไรได้เหมือนกับท่อนไม้ท่อนฟืนที่วางเอาไว้แต่ที่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ก็คือเหตุปัจจัยที่ให้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวก็มีอยู่ นั่นก็คือจิตแต่จิตอย่างเดียวก็ยังไม่ทำงานไม่สำเร็จนะจะต้องมีวาโยธาตุเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเพราะว่าคนมีจิตแต่ว่าไม่ขยับ ไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบ้างอะไรบ้าง มันไม่มีธาตุลม นะที่เป็นตัว แรงผลักดันนะสมุฏฐานของมันก็มีอยู่ อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้รูปเกิดขึ้น อุตุ อุตุ ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันอุณหภูมิอ่ะ เห็นว่ามีเวลาร้อนในรูปก็จะแปรสภาพเป็นอีกอย่าง อีกอย่างหนึ่งเวลาไปถูกความเย็นรูปก็จะแปรสภาพเป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างนี้อันนี้ก็เห็นเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ เกิดรูปที่มีลักษณะที่มันไม่เหมือนกันต่อไปก็ในส่วนของอาหาร อาหารเนี่ยที่นำเข้าทุกวันทุกวันนะแม้แต่น้ำก็สงเคราะห์ในคำว่าอาหารในที่นี้เหมือนกันนะ ที่เอาเข้าสู่ร่างกายเนี่ย ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้รูปเนี่ยเกิดขึ้น นะ นำเข้ามากเป็นไง เออมันก็ออกข้าง นะมันไม่สามารถจะยืดตรงได้ก็ออกข้างใช่ไหมแต่เป็นเด็กๆมันก็สามารถจะยืดเพราะมันรูปยังพัฒนาอยู่แต่ถ้ามันสุดการพัฒนาไปแล้ว มันก็จะออกข้างใช่ไหมออกข้าง บางคนบอกว่ามีสองห่วงสามห่วงแล้วว่าอย่างนั้นนะ เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยหนึ่งให้รูปนี้เป็นไปเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นกรรมจิตอุตุแล้วก็อาหารที่เป็นสมุฏฐานของรูปเนี่ย สิ่งเหล่านี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยแล้วตัวเหตุตัวปัจจัยเองก็มีลักษณะที่แปรปรวนเหมือนกันนะ จิตก็แปรปรวนธรรมที่เกิดร่วมกับจิตก็แปรปรวน แล้วก็กรรม นะที่เป็นกุศลกรรมอกุศลกรรมก็มีลักษณะที่แปรปรวนเกิดดับเหมือนกัน ในส่วนของอุตุอุณหภูมิก็มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงเกิดดับ ในส่วนของอาหารก็มีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดดับ ใช่ไหมอย่างเช่นตอนนี้สภาพของอาหารก็ยังดีอยู่ใช่ไหมผ่านไปเป็นไง มันก็แปรสภาพใช่ไหมมันบูดมันเน่ามันเสียถ้าถาดลงดินก็แปรสภาพไปสู่ ความเป็นดิน อย่างนี้ แล้วเมื่อเรานำสิ่งเหล่านี้เข้าสู่ร่างกายของของเราอ่ะถามว่า ในเมื่อสิ่งเหล่านี้มันมีความเกิดดับมันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วไอ้อัตภาพร่างกายของเรามันจะ มั่นคงถาวรเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้บอกว่าภิกษุทั้งหลาย เหตุปัจจัยที่ทำให้รูป นะอาจจะเพาะรูปก่อนนะจริงๆก็คือทั้งนามทั้งหมดแหละแต่ถ้าพูดเป็นขันธ์อายตนะธาตุบ้าง เหตุปัจจัยที่ทำให้รูปเกิดขึ้น เป็นของที่ไม่เที่ยงแปรปรวน นะฉะไหนรูปที่เกิดจากสิ่งที่มันแปรปรวนอย่างนั้นรูปมันจะเที่ยงเล่า อย่างนี้มันจะต้องสัมพันธ์กับเหตุ เพราะตัวเหตุเองมันก็มีความเกิดดับมีความเปลี่ยนแปลงแล้วรูปที่เกิดจากเหตุที่เปลี่ยนแปลง ฉะไหนมันจะ มั่นคงถาวรนะ มันเป็นไปไม่ได้ ใช่ไหมเป็นไปไม่ได้ แล้วก็มีทางจะเป็นไปได้ด้วย ความปรารถนาเป็นอมตะเป็นความเพ้อฝัน นะของคนพาล ผู้ไม่รู้สัจธรรม อยากจะสวยอมตะอย่างนี้นะ ไม่มีทางใช่ไหมหล่ออมตะไม่มีทาง มันไม่มีทางเพราะนี้มันเป็นกฎของสัจธรรม มันไม่ใช่กฎอย่างอื่นนะมันเป็นกฎของสัจธรรมเขาเป็นอย่างนี้ เป็นข้อกำหนดของธรรมที่เรียกว่าธรรมนิยาม เป็นข้อกำหนดของธรรมนะ นิยามของธรรมะว่าสภาพแบบเนี้ย มันจะเป็นอย่างนี้ นะเหมือนกับข้อกำหนดของพีชนิยามนั่นแหละ พีชนิยามก็ข้อกำหนดของพืช ข้อกำหนดของพืชที่มี สภาพเป็นอย่างนั้นเองดอกทานตะวันหันหน้าไปทางทิศตะวัน ตะวันออก ต่อให้โยมพยายามหันหน้าไปทางทิศตะวันตกมันไม่ยอมนะ เพราะอันนี้มันเป็นกฎธรรมดาของมัน ใช่ไหม พริกเป็นธรรมชาติที่มันเผ็ด โยมจะแปลสภาพมันอย่างอื่นมันเป็นไปไม่ได้ นะอันนี้เขาเรียกว่า พีชนิยามข้อกำหนดของพืช เป็นปกติธรรมดาของพืชข้อกำหนดของธรรมก็เหมือนกัน ก็เป็นปกติธรรมดาของ ธรรมะ ที่เขาเป็นอย่างนี้ ไม่มีใครสามารถจะไปเปลี่ยนแปลง ข้อกำหนด ธรรมดาแบบนี้ได้ อ่า อันนี้คือในส่วนของรูปนะที่ เสลาภิกษุณีกล่าว นะรูปนี้ไม่มีใครสร้างสภาพนี้ไม่มีใครก่อรูปเกิดขึ้นเพราะอาศัย เหตุดับไปก็เพราะเหตุดับ เมื่อเหตุดับรูปก็ดับ ก็มีความ สัมพันธ์กันอย่างนี้ แล้วนางก็กล่าวต่อไปอีกว่า พืชชนิดใดชนิดหนึ่งที่บุคคลหว่านลงในนา ย่อมงอกขึ้นเพราะอาศัยเหตุสองประการคืออะไร เวลาพืชมันงอกเนี่ย มีเหตุ ที่ให้มันเกิดอยู่สองอย่าง อ่า น้ำกับดิน แต่ในที่นี้พูดว่า รดในแผ่นดิน เขาเรียกรดในแผ่นดินก็คือเราจะพูดก็คือสารอาหารที่โยมพูดถึงว่าน้ำมันเป็นตัวใช่ไหมมันมีน้ำด้วยไอ้ตัวน้ำก็คือในส่วนของ สารอาหารเต็มไม่ใช่มีแค่น้ำอย่างเดียวนะ อ่า อ่ามันก็คือไอ้คำว่ารดในแผ่นดินเนี่ยคือแร่ธาตุที่มันอยู่ในดินนั่นแหละ แล้วก็มีน้ำเข้าไปส่วนประกอบอันนี้คือรดในแผ่นดินและอย่างหนึ่งก็คืออะไร อีกอย่างหนึ่ง ฮะ
เมล็ดอยู่ค่ะ
อ่าเมล็ดอ่าถ้าเมล็ดไปคั่วมันจะงอกไหมเนี่ย อีกอย่างนึงบอกว่ายางในพืช หมายถึงไอ้ตัวเชื้อของพืชน่ะมันยังมีอยู่ยังไม่ตาย ใช่ไหมล่ะ ถ้าตอบเมล็ดเนี่ยเอมันก็ยังไม่ไม่คุมอ่ะฉันตอบไปที่ยางในพืช คือพืชนั้นเนี่ย ในตัวของมันเองจะต้องมียางใยยังไม่ถูกทำลาย แต่ถามว่ายางใยมันถูกทำลายแล้วนะเอาไปคั่วเอาไปต้มเนี่ยปลูกงอกไหม ไม่งอกใช่ไหมไม่เชื่อก็ไปทำดูก็แล้วกันเอาขนมไปต้มเดี๋ยวเราไปปลูกนะ อ่า ถ้างอกขึ้นมาเนี่ย ไม่ให้มาว่าโยมจริงได้เลย อ่ายกเว้นจะเปลี่ยนเม็ดนะเอาเม็ดนั่นแหละต้มให้มันสุกเลยแล้วก็ไปปลูก ถึงจะมีรดในแผ่นดินนะแต่เนื่องจาก พืชเองไม่มียางใหญ่ยังไงก็ไม่งอกฉะนั้น เหตุปัจจัยที่ทำให้พืชมันงอกขึ้นก็คือ รดในแผ่นดินแล้วก็ยางใยในตัวของพืชเอง อย่างนี้ถ้ายังมีอยู่นะ มันก็ สามารถที่จะแทงหน่อขึ้นมาได้งอกหน่อขึ้นมาได้ อันนี้เหตุปัจจัยที่ทำให้ พืช มันงอกขึ้นมา แต่ถ้าหากว่ามีแต่เมล็ดยางใยในพืชล่ะไม่มีรดในแผ่นดินจะงอกไหมล่ะ ไม่งอก
ในน้ำบางชนิดก็
ใช่
นะคะพระอาจารย์
ฮะ
ในน้ำอ่ะพืชบางชนิดก็งอกในน้ำ
เอาในในน้ำก็แหละก็คือไอ้คำว่ารดในแผ่นดินเนี่ยมันบอกว่ารวมถึงน้ำด้วย
ถั่วงอก
อ่าก็ถั่วงอกถั่วอะไรก็น้ำไหมล่ะ ก็รดในแผ่นดินนั่นแหละใช่ไหม อ่ามันมีความสัมพันธ์กันอยู่ด้วย แล้วก็ยางใยในตัวพืช พอข้าวเวลาที่มันงอกเนี่ยแค่มันชื้นๆมันก็สามารถจะงอกนะเพราะมันมีน้ำ นะก็คือรดในแผ่นดินเนี่ยเพราะคำว่ารดในแผ่นดินตรงเนี้ยมันก็หมายถึงน้ำไปด้วยฮะเพราะถ้าพูดว่าน้ำอย่างเดียวอ่ะคนก็จะเถียงอีกเพราะต้นไม้บางอย่างไม่ใช่งอกในน้ำเนี่ย ใช่ไหม มันก็มี ส่วนอื่นเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย นะแต่บางทีท่านก็พูดโดยมากนะในส่วนของพระสูตรเนี่ย อันนี้เหตุสองประการนะที่ทำให้ พืช มันเกิดขึ้น ฉันใด อันแรกเป็นอุปมานะ ขันธ์ธาตุและอายตนะหกเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุดับไปก็เพราะเหตุดับฉันนั้น เอาสิ่งที่เป็นภายนอกที่เรามองเห็นอยู่เอามาเทียบกับอัตภาพร่างกายซึ่งเป็นรูปธรรมนามธรรมที่มันมีความสลับซับซ้อนมีความวิจิตร นะหลากหลายยิ่งกว่าพืชเหล่านั้นอีก เพราะองค์ประกอบมันมีเยอะอัตภาพร่างกายนี่นะ <coughs> พวกขันธ์ก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณพวกธาตุธาตุสิบแปดจักขุวิญญาณธาตุ พวกนี้นะเป็นต้นนะและอายตนะ จักขายตนะรูปายตนะก็คือพูดถึงธรรมชาติที่มันประชุมกันอยู่ในอัตภาพร่างกายของเรานี่แหละ แต่พระพุทธเจ้าแสดงขันธ์บ้างธาตุบ้างอายตนะบ้างตามอัธยาศัยของบุคคล อาศัยคำพูดเหล่านี้เป็นช่องทางเพื่อที่จะสื่อ ให้สัตว์ทั้งหลายเข้าถึง สัจธรรมเมื่อพูดคำนี้สัตว์ทั้งหลายเข้าใจพระองค์ก็ใช้คำนี้ แต่จริงๆมันก็คือ ปรมัตถธรรมเหมือนกันนั่นแหละ นะเดี๋ยวเรียนไปนะ จะมีการสงเคราะห์ปรมัตถธรรมสี่ลงใน พวกขันธ์อายตนะธาตุสัจจะอริยสัจแล้วก็ปฏิจจสมุปบาท นะจะมีการสงเคราะห์ ตัวเดิมของเขามาจากจิตเจตสิกรูปแล้วก็ นิพพาน นะตัวนิพพานนี่ก็มีอยู่ตามสมควรนะ ถามว่าในขันธ์ห้าไม่มีนิพพานอยู่ด้วยเพราะนิพพานเป็น ขันธวิมุตติอย่างนี้แต่บางกลุ่มเนี่ยมีพระนิพพานเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยในฐานะที่เป็น อารมณ์ อ่าอย่างนี้ <coughs> ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ เกิดขึ้นก็เพราะอาศัยเหตุ ดับไปก็เพราะ เหตุดับ นะถ้าเหตุปัจจัยยังมีอยู่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่เหตุปัจจัยหมดนะ ก็ตั้งอยู่ไม่ได้อัตภาพร่างกายนี่ก็ตั้งอยู่ไม่ได้กลุ่มของขันธ์ห้าเนี่ยตั้งอยู่ไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยเหมือนกับ พืชที่มันเกิดจากรดในแผ่นดินแล้วก็ยางใหญ่นั่นแหละถ้าว่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็ไม่สามารถที่จะ เป็นไปได้ ลำดับนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าเสลาภิกษุณีรู้จักเราดังนี้ได้อันตรธานไปในที่ นั้นเองอันนี้คำพูดของ พระอรหันต์นะ เสลา ภิกษุณีจะเห็นได้ว่าเวลาที่ บุคคล ที่เป็นพระอริยะพูดนี่นะ จะมีความลึกซึ้ง นะเพราะว่าไอ้สิ่งที่ ท่านเข้าไปรู้เนี่ย มันเป็นสัจธรรมของจริงใครก็ตามที่เข้าไปรู้สัจธรรมของจริงแล้ว เวลาการพูดของท่านเนี่ย มันจะมีเหตุมีผลเข้าไปกำกับในคำพูดแล้วอยู่เสมอแล้วจะไม่พ้นสัจจะที่มีอยู่กับสัตว์ด้วย นะมันมีอยู่ เหมือนกันถ้าเราไปรู้ เราก็จะรู้เหมือนกันกับ พระอรหันต์นี่แหละ ที่ว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์เมตตาของรูปธรรมนามธรรมก็จะเหมือนกันนะ ไม่ได้มีความ แตกต่างกันแต่ว่าไอ้ความ เขาเรียกว่าความเข้าใจที่ละเอียดลึกซึ้งอ่ะกันนั่นก็อยู่กับกำลังปัญญาของคนอย่างเช่นพระพุทธเจ้าไปรู้ก็ไปรู้สิ่งนี้แหละแต่ว่าการรู้ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่เสมอเหมือนกับบุคคลโดยทั่วไป เพราะพระองค์มีในส่วนของสัพพัญญุตญาณ นะอันนี้ นะก็คือพระสูตรที่นำมาแสดงให้กับเราท่านทั้งหลายได้ฟังในช่วงเช้าวันนี้ก็ขออนุโมทนากับ ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านที่มาร่วม ทำบุญถวายทานในเช้าวันนี้ก็ขอ อ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมแล้วก็คุณของพระอริยสงฆ์ จงมาเป็นตบะเดชะพระวปัจจัยหนุนนำเพิ่มส่งให้เราท่านทั้งหลายเป็นผู้มีความสุข มีความเจริญทั้งในโลกนี้แล้วก็โลกหน้า แล้วก็ขอกุศลส่วนนี้จงเป็นปัจจัยในการบรรลุมรรคผลนิพพานในอนาคตการด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุสาธุสาธุ